คำแนะนำสำหรับการเตรียมตัวในการเข้ารับการสลายต้อกระจกมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ให้คนไข้ล้างหน้าอาบน้ำสระผมให้สะอาดนะคะ เพราะหลังจากสลายต้อกระจกแล้วจะต้องระมัดระวังไม่ให้น้ำเข้าตาค่ะ สอง งดแต่งหน้าค่ะ สาม ไม่ต้องงดน้ำงดอาหารนะคะ สามารถทานได้ปกติเลยค่ะ แต่ถ้าหากคนไข้เกิดมีอาการผิดปกติ เช่น มีไข้ไอติดเชื้อ แนะนำว่าควรโทรเลื่อนผ่าตัดออกไปก่อนค่ะ ซึ่งในขั้นตอนการสลายต้อกระจกจะมีผ้าคลุมหน้า แนะนำว่าให้คนไข้ปล่อยตัวสบายๆ ไม่ต้องเกร็งนะคะ ซึ่งแพทย์จะใช้เวลาสลายประมาณ สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะสำหรับการปฏิบัติตัวหลังจากสลายต้อกระจก จริงๆ แล้วคนไข้สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติเลยค่ะ เพียงแต่ต้องดูแลตาข้างที่ทำเป็นพิเศษในช่วงหนึ่งเดือนแรกหลังผ่าตัด เพื่อให้แผลหายสนิท เลนส์เข้าที่ และป้องกันการติดเชื้อค่ะ โดย หนึ่ง คนไข้หยอดยาตามที่แพทย์สั่ง สอง เช็ดทำความสะอาดบริเวณรอบดวงตาเบาๆวันละหนึ่งครั้ง สาม ช่วงกลางวันแนะนำว่าควรใส่แว่นกันแดดเพื่อกันลมกันฝุ่นที่จะมาเข้าตาได้ค่ะ สี่ ก่อนนอนให้ใส่ที่ครอบตาเพื่อป้องกันการเผลอขยี้ตาค่ะ ซึ่งสิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงหนึ่งเดือนแรกมีเพียงแค่สามข้อเท่านั้นค่ะ หนึ่ง ระวังอย่าให้น้ำหรือฝุ่นเข้าตา สอง ระวังความเสี่ยงที่จะทำให้ตาติดเชื้อได้ เช่น การสัมผัสตาโดยตรง การขยี้ตา อย่าเผลอขยี้ตาเลยนะคะ สาม ระวังอุบัติเหตุที่เกิดที่ตาโดยตรง เช่น ตาถูกกระแทกค่ะ โดยแพทย์จะนัดตรวจตาคนไข้เพื่อติดตามอาการสองครั้งในช่วงหนึ่งสัปดาห์แรกและหนึ่งเดือนหลังผ่าตัดค่ะสำหรับคนไข้ที่สนใจเข้ารับการปรึกษาและวินิจฉัยเกี่ยวกับโรคต้อกระจก คนไข้สามารถนัดหมายล่วงหน้าเพื่อพบทีมแพทย์ภารดีได้ผ่านทางเพจ Facebook Paradee Eye Clinic หรือที่เบอร์ ศูนย์ ห้า หก สอง สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ในเวลาทำการค่ะ ให้ทีมแพทย์ภารดีคืนสายตาให้ชัดเจนอีกครั้ง Brightness your sight for better living.